สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณ Kru.poy นะคะในกิจกรรมสานสัมพันธ์ค่ะ เอ๊ะเด็กๆตอนนี้เราก็อยู่ในหน่วยอะไรคะ ใช่แล้วค่ะหน่วยกีฬาสีนะคะ ซึ่งเด็กๆก็นะคะก็เด็กๆก็ได้เรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเนื้อหาของหน่วยกีฬาสีนะคะ มาตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์แล้วนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเด็กๆนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของกีฬา ประโยชน์ของกีฬานะคะ แล้วก็กีฬานะคะที่นิยมนำมาเล่นในวันกีฬาสีใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีกติกาในการเล่นกีฬานะคะว่ามีกติกาการเล่นอย่างไรบ้างนะคะ สุดท้ายนะคะก็คืออุปกรณ์นะคะในการเล่นกีฬานั่นเองค่ะ ซึ่งในซึ่งนะคะเด็กๆก็ควรที่จะอย่าลืมที่จะทบทวนใบงานนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลย อย่าลืมที่จะทบทวนใบงาน ทบทวนเนื้อหาความรู้นะคะ และวันนี้นะคะคุณ Kru.poy นะคะ ก็จะพาเด็กทำสานสัมพันธ์กันค่ะ
ค่ะเด็กๆ ให้เด็กนะคะหยิบสานสัมพันธ์ขึ้นมาเลยนะคะ สานสัมพันธ์หน่วยกีฬาสีนั่นเองค่ะ เป็นลักษณะภาพนะคะ เด็กสามคนใช่ไหมคะกำลังเหมือนจะวิ่งแข่งกันอยู่ใช่ไหมเอ่ยค่ะให้เด็กหยิบสานสัมพันธ์ขึ้นมาเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเปิดหน้าต่อไปกันค่ะ ให้เด็กให้เด็กนะคะ เปิดมาหน้านี้เลย เด็กๆนะคะก็จะสังเกตเห็นเป็นเพลงนะคะ เป็นเพลง เพลงชื่อว่า เพลงออกกำลังกายนะคะ Kru.poy นะคะ ก็จะพาเด็กนะคะ ร้องเพลงออกกำลังกายกันค่ะ ออกกำลังกายด้วยการร้องรำทำเพลง ให้คลื่นเคลงเสียงเพลงบรรเลงจับใจ เราร้องกันไปไม่มีหม่นหมองหรือไทย แล้วเราเพลินใจด้วยกันร้องทำเพลง ใครเด็กเก่งมากเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเปิดหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆให้เด็กนะคะ เปิดมาหน้านี้เลยนะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมคุยกับลูกนะคะ ก่อนเด็กที่จะทำกิจกรรมกันนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมที่จะกรอกชื่อนะคะ แล้วก็มีชื่อผู้ปกครองและมีความสัมพันธ์เป็น ให้กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ หากเด็กๆนะคะยังเขียนชื่อไม่ได้นะคะ ก็ให้ผู้ปกครองนะคะเขียนให้นะคะ มาเริ่มกิจกรรมคุยกับลูกกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง กีฬาโรงเรียนนักเรียนอยู่สีอะไร ช่วงนี้นะคะเราก็ยังไม่ได้มาโรงเรียนกันใช่ไหมคะเด็กๆ ซึ่งเด็กๆนะคะก็ ไม่ได้มีสีอยู่ใช่ไหมคะ อ่าให้เด็กนะคะ นึกถึงว่า ชุดกีฬาของโรงเรียนเรานะคะ เป็นสีอะไรเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ ค่ะให้เด็กนะคะ เขียนสีของชุดกีฬาเราไปเลยนะคะ ข้อที่สองนะคะ นักเรียนเล่นกีฬาอะไรเป็นบ้างนะคะ เอ๊ะเด็กๆเล่นกีฬาอะไรบ้างคะ อยู่ที่บ้านเด็กๆได้เล่นกีฬาอะไรบ้างคะ อาจจะเป็นเตะบอล โยนลูกบอลใช่ไหมคะ อาจจะมีวิ่งแข่งกับ พ่อแม่กับน้องที่บ้านใช่ไหมเอ่ยให้ดีนะคะ เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่สาม นักเรียนชอบเล่นกีฬาหรือไม่ เพราะอะไรนะคะ เด็กๆชอบไหมเอ่ย ถ้าเกิดเด็กๆนะคะชอบ ก็ให้เด็กๆนะคะเขียนว่าชอบ เพราะอาจจะเพราะได้ออกกำลังกายหรือให้สุขภาพดีนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปเราก็จะเปิดหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆให้เด็กเปิดมาหน้านี้นะคะ กิจกรรมสุดท้ายของสานสันพันธ์นะคะ ก็คือกิจกรรม เล่นกับลูกค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เอ๊ะให้เด็กๆสังเกตนะคะว่าเป็นภาพอะไรคะ มีภาพเด็กๆอยู่กี่คนนะ นับพร้อมๆกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม กี่คนคะ สามคนใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่นะ กำลังโยนลูกบอลเล่นกันอยู่ใช่ไหมคะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ ให้เด็กนะคะ นับจำนวน คนนะคะ แล้วก็เขียนจำนวนคนนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะ ให้เด็กนะคะ ระบายสีภาพนะคะ ให้สวยงามตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเมื่อกี้นะคะ เรา นับจำนวนคนได้กี่คนคะ ใช่แล้วค่ะ สามคนนั่นเอง ให้เด็กๆนะคะ เขียนเลขสามลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมที่จะ ระบายสีด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆนี่นะคะ ก็คือตัวอย่างของคุณ Kru.poy นะคะ คุณ Kru.poy ก็ได้ระบายสีภาพนะคะ ให้สวยงามนะคะ ตามความเป็นจริง แล้ว Kru.poy นะคะ ก็ยังได้เขียนเติมเลขนะคะ ในช่องว่างนะคะ ให้ถูกต้องเลยนะคะ
ค่ะเด็กๆก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมสานสัมพันธ์นะคะ เอ๊ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสานสัมพันธ์ ก็อย่างเช่นเราก็ได้ พูดก่อนใช่ไหมคะเด็กๆแล้วก็มีคำถามเกี่ยวกับกีฬาสีนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆก็อย่าลืมไปทบทวนใบงานทำสานสัมพันธ์ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมสานสัมพันธ์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ในสถานการณ์โควิดนะคะ หากเด็กๆนะคะจำเป็นที่จะต้องออกจากบ้าน เด็กๆก็อย่าลืมที่จะสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้คุณ Kru.poy ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย